Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ จะมีการอัปเดต Personal OKR แล้วก็การตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับ อาทิตย์นี้อาจจะมีความพิเศษสักนิดหนึ่งสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะว่าเป็นอาทิตย์ที่มีวันหยุดยาวนะ หยุดกันถึง สี่ วันนะ ผมดูจาก Facebook ส่วนตัวก็เห็นหลาย ๆ ท่านก็ถือโอกาสนี้ในการพักผ่อนในการไปเที่ยวนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะฟัง Nopadol's Story จากที่ไหนนะ อาจจะเป็นชายทะเลริมชายหาดอะไรเงี้ยนะก็ก็ ต้องเรียกว่าดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะโอเคนะครับ เราเริ่มกันที่ Personal OKR กันเลยนะครับ ซึ่งผมก็พูดทุกครั้งนะว่าวัตถุประสงค์คืออยากจะให้ท่านลองทำบ้างนะครับ เพราะว่าผมทำแล้วมันก็มีความก้าวหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ได้แปลว่าทุกข้อจะประสบความสำเร็จ แต่ว่า ทำดีกว่าไม่ทำแน่ๆฮะ เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยผมว่าหลายข้อผมผมคงไม่ได้ทำเลยนะครับ หรือทำได้น้อยมากนะ แต่พอมันมีการตั้ง objective แล้วก็ key result มีการวัดผลชัดเจน มีการอัปเดตทุกสัปดาห์เนี่ย ถ้าท่านติดตาม Nopadol's Story Podcast มาโดยตลอด โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ย ท่านจะเห็นความก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะ โอเค Objective ข้อที่หนึ่งนะครับ ผมเขียนไว้ว่ามีสุขภาพแข็งแรง ก็เป็นการเขียน Objective แบบง่ายๆเลยนะ ผมว่าก็หลายๆท่านก็คงมีความตั้งใจหรือความปรารถนาคล้ายๆผมนี่แหละ เราอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงนะ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง ก็เป็นการวัดตรงๆเลยครับนะ เป็นการวัดว่า ผลตรวจร่างกายเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมพูดทุกสัปดาห์เลยนะครับ จริงๆก็เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้ว พอเข้ามาสู่เดือนกันยาแล้ว ว่าไตรมาสนี้อยากจะไปตรวจร่างกายนะครับ เดี๋ยวคงต้องได้นัดคุณหมอแน่แหละนะ ก็ยังไม่ได้ตรวจนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรก้าวหน้าไปนะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง วิ่งสะสมให้ได้ เก้าร้อย กิโลเมตร เก้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยเป็นการนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่สาม แต่ว่าผมวิ่งทะลุไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบสองจุดสี่ แล้ว เกือบจะพันกิโลแล้วนะครับ ก็ถือว่าก้าวหน้าไปได้ด้วยดีมากๆนะครับสำหรับการวิ่ง ซึ่งเล่าให้ฟังอีกเช่นกันว่า ได้มาเยอะๆในช่วงที่ล็อกดาวน์นั่นเองนะครับหลังจากเลิกล็อกดาวน์แล้วก็วิ่งน้อยลงนะ วิ่งน้อยลง แต่ว่าตอนนี้ก็ อาศัยว่าพยายามจะกลับไปวิ่งให้ให้บ่อยครั้งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะ Key Result หนึ่งจุดสาม น้ำหนักตัวอยากให้ได้ เจ็ดสิบหก กิโลกรัมนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบจุดสาม ต้องเรียกว่ามีความท้าทายอยู่ตลอดเวลานะครับ พยายามจะเห็นเลข เจ็ด แต่ยังทำไม่สำเร็จนะครับ วีคที่แล้ว แปดสิบจุดสอง นะ ก็ถือว่าเพิ่มเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เรียกว่าคงที่ดีกว่านะ มาดู โอ เค อาร์ ชุดที่สองนะครับ Objective ชุดที่สอง คือประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะ จากสุขภาพมาเป็นเรื่องงานบ้างนะ Key Result สองจุดหนึ่ง คือผมอยากที่จะสัมภาษณ์งานวิจัยที่ผมทำเกี่ยวข้องกับ โอ เค อาร์ เนี่ย ตั้งเป้าไว้ว่า สี่สิบ แห่งจะสัมภาษณ์ให้เสร็จภายในไตรมาสนี้นะครับ ตอนนี้มีความก้าวหน้าไปอีกนะครับ ตอนนี้ไปแล้ว สามสิบ แห่ง แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมีน่าจะได้อีกสัก หนึ่งถึงสอง แห่งนะฮะ ก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องรบกวนทุกสัปดาห์เลยว่าถ้าท่านใดใช้ โอ เค อาร์ อยู่นะ รบกวนช่วย inbox มาบอกผมสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าท่านสะดวกนะครับ จะขออนุญาตไปสัมภาษณ์ใช้เวลาไม่นานนะ ตอนนี้ สามสิบ แห่งแล้วนะครับ ก็ก็ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะ อีก สิบ กว่าแห่ง อ่ะ อีก สิบ แห่งเนี่ย ก็ต้อง ไตรมาสนี้อาจจะท้าทายทีเดียว แต่ว่าก็ก็เดี๋ยวทดลองดูนะครับ ว่าจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนนะ Key Result สองจุดสอง นะครับ ตีพิมพ์ผลงาน วิจัยสะสมตั้งแต่ต้นปีใน International Journal เนี่ย อยากให้ได้ สอง ผลงานหรือ สอง paper นะ ตอนนี้ยังค้างอยู่ที่ หนึ่ง paper แล้วก็ หนึ่ง paper ส่งไปแล้วก็ ก็ยังไม่ได้รับอะไรกลับมาเลยนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาสักนิดนึงมั้งครับนะ Key Result สองจุดสาม ตีพิมพ์หนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีให้ได้ สาม เล่ม ยังไม่ได้สักเล่มเลย แต่ว่าที่เล่าให้ฟังตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในมือของ สำนักพิมพ์ซึ่งมีความก้าวหน้าไปอีกก็คือได้ชื่อหนังสือแล้วนะครับ แต่ว่าทางสำนักพิมพ์บอกว่าเอาไว้ใกล้ๆจะเปิดตัวค่อยบอกอีกทีก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้น่าจะทำรูปเล่มอยู่ ใกล้มากแล้วล่ะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าเดือนตุลาเนี่ยจะ เปิดตัวในงานสัปดาห์หนังสือนะฮะ ก็ ก็เดี๋ยวตอนนั้นคงมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็คงได้ชื่อหนังสือชัดเจน ตอนนี้ก็ได้แล้วล่ะครับ แต่ว่ายังยังยังไม่สามารถเล่าได้นะ โอเค เรื่องงานก็จะเรียกว่าไม่มีอะไรสำเร็จเลยนะ แต่ก็ก้าวก้าวไปสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Objective ข้อที่สามนะ อันนี้เป็นเรื่องของเป็นคนดีและคนเก่งนะครับ เป็นคนดีและเก่งขึ้นเนี่ย Key Result สามจุดหนึ่ง บริจาคเงินสะสมให้ได้ เก้าหมื่น บาทตั้งแต่ต้นปี ซึ่งผมก็เล่าให้ฟังทุกสัปดาห์นะครับว่าผมบริจาคเงินเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆควักเงินไปบริจาคเฉยๆนะ ผมอาศัยกิจกรรมสองอย่างหลักๆ กิจกรรมแรกเนี่ยคือ การทำ โครงการหนังสือเพื่อการทำบุญนะ คือเอาหนังสือที่อ่านจบแล้วเนี่ยไปประมูลนะครับ แล้วก็เอาเงินที่ได้จากประมูลทั้งหมดเลยเนี่ยเอาไปทำบุญนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จัด Book คอย Book Club ซึ่ง ช่วงโควิด สิบเก้า ก็ไม่ได้ไปจัด แบบเจอหน้ากันก็ไม่ได้มีเก็บการเก็บเงิน แต่ถ้าเกิดหลังโควิด สิบเก้า ที่คลายล็อกดาวน์เนี่ยเพิ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ได้ไปจัด Book Coin Book Club มา อันนั้นคือมีการเก็บเงินแล้วหักค่าใช้จ่ายของทางร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือก็จะเอาไปทำบุญทั้งหมดนะ ตอนนี้สะสมไปได้ หกหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ยังไม่มีความก้าวหน้านะ เก้าหมื่น คงยากนิดหนึ่งแล้วล่ะนะ Key Result สามจุดสอง นะครับ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ได้ สามสิบเก้า เล่ม นับเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยอยากให้ได้ สามสิบเก้า เล่ม ตอนนี้ทำได้ สามสิบห้า เล่มแล้ว เหลืออีกสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์กับอีก สี่ เล่ม มีลุ้นไม่ง่ายนัก แต่ก็มีลุ้นนะครับที่จะเสร็จนะฮะ Key Result สามจุดสาม นะครับ มีคนติดตามฟังพอดแคสต์ สี่หมื่น คนนะครับ ผมทำได้สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยสะสมนะครับอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน ถือว่าได้เยอะมากๆกว่าที่คาดการณ์จริงๆ ถ้าใครตามผมมาตั้งแต่แรกนะครับ เป้าหมาย สี่หมื่น คือเป้าหมายรายปีนะ แต่เผอิญมันได้เกินเป้าหมายมาตลอดในไตรมาสที่ผ่านๆมา ก็เลยเอามาเซตเป็นไตรมาสที่สามซะเลย แล้วมีแนวโน้มจะได้ด้วยนะครับ ก็ ต้องถือโอกาสอีกครั้งนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะครับที่ ทั้งกรุณา Subscribe นะครับ ก็คือกดติดตามนะครับ ทั้งกรุณาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังหรือคนที่ท่านรู้จักได้ฟังนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ มันเป็นจะเรียกว่ามันเป็นแรงจูงใจอันหนึ่งก็ได้นะครับ ที่ทำให้ อยากทำพอดแคสต์ทุกวันนะครับต้องบอกว่าอย่างอย่างเช่นวันนี้เนี่ยขออนุญาตชวนคุยอีกนิดนึงก่อนไปตอบคำถามเนี่ยวันนี้เนี่ยตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว แล้วมันเป็นวันเสาร์แล้วนะ จริงๆเหนื่อย จริงๆอยาก เวลาสี่ทุ่มเนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่ อ่านหนังสือก่อนนอนเนี่ยแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้อัดพอดแคสต์เลยนะครับ เพราะนั้นก็ ก็อัดนะเพราะว่าก็ก็เป็นสิ่งที่เป็น passion อย่างที่เล่าให้ฟังด้วยนะ โอเคนะครับเอ่อก็เป็นลักษณะ โอ เค อาร์ ส่วนบุคคลที่ ส่วนตัวเนี่ยทำมาโดยตลอดนะ มีคนถามบอกว่าอาจารย์อาจารย์สอนเรื่อง โอ เค อาร์ อาจารย์ได้ทำไหมก็อันนี้ครับ ถ้าใครฟังพอดแคสต์ผมผมก็ทำมาตลอดนะครับ แล้วแล้วผมก็เห็นความก้าวหน้าเป็นอย่างดี ผมก็เลยเชื่อใน system นี้เนาะในระบบนี้ลองไปทำดูนะ ไม่ได้มีความยากเย็นอะไรเลย อันนี้นี่คือทำส่วนตัวเลย ไม่มีใครมา check in ไม่มีใครมา มาคอยตามด้วยซ้ำนะครับ ถ้าท่านทำส่วนตัวได้ work ผมว่าก็ทำที่ทำงาน work ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูคำถามสำหรับสัปดาห์นี้นะครับนะ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับ ท่านกรุณาเขียนเล่าให้ฟังกันละกันนะครับ ว่าท่านได้คุยกับลูกนะ ท่านบอกว่า เซอร์ไพรส์เล็กน้อย เพราะว่า ลูกก็บอกว่าพ่อฟัง Nopadol's Story ด้วยเหรอ ลูกก็ฟังด้วยนะครับ จริงๆลูกอยู่มหาวิทยาลัยนะ ก็ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณลูกเลยนะ <laughs> ที่กรุณาเขียนคุณพ่อเขียนมาให้นะครับ แล้วบอกว่าขอบคุณอาจารย์สิ่งที่อาจารย์ทำอยู่เป็นประโยชน์กับคนทุกวัยจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับนะขอบคุณทุกทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดีใจนะ อันนี้ก็เป็นเคสที่ ที่ก็ทราบว่าทั้งทั้งคุณพ่อคุณลูกได้ฟังพร้อมๆกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะ เพราะว่า คุณพ่อเขียนมาบอกว่าไม่เคยชวนลูกฟังเลยนะครับผมไม่คิดว่าจะสนใจนะ ปรากฏว่าลูกฟังด้วยนะครับ ท่านนี้เขียนมาบอกว่าชื่นชอบอาจารย์มากครับ เป็นไอดอลในการอ่านหนังสือนะครับ อยากให้อาจารย์สอนเทคนิคการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษตั้งแต่เริ่มอ่านจนอ่านคล่องครับ ผมเรียนแบบนี้ผมตอบท่านไปบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตมาตอบยาวๆในพอดแคสต์วันอาทิตย์เนาะที่เป็นการตอบคำถาม ผมไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษเลยนะครับ มีบางคนบอกอาจารย์อ่านหนังสือได้เยอะอ่านได้เร็ว อาจารย์มีเทคนิคการอ่านเร็วอย่างไร ผมได้ตอบไปหลายรอบเหมือนกันนะครับว่าส่วนตัวไม่ได้มีเทคนิคการอ่านหนังสือเร็ว แต่เป็นคนที่ชอบอ่านมากกว่า คราวนี้ถ้าให้ผมแนะนำท่านนะครับ โดยเฉพาะหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ย ผมอยากแนะนำแบบนี้ก่อนนะครับ ให้ท่านเลือกหนังสือภาษาอังกฤษที่ท่านชอบที่สุดก่อนนะ อย่าเพิ่งไปอ่านตามคนอื่นเขานะ คือบางคนเนี่ยอาจจะมาแนะนำแบบ คือคนที่เขาอ่านมาเยอะๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะอ่านหนังสือที่มันยากๆอ่ะ เขา เขาก็แต่สำหรับเขาก็อาจจะไม่คิดว่ายากเนอะเช่นเขาอ่าน Ray Dalio นะ Principle อย่างเงี้ยห้าร้อยเก้าสิบห้า หน้า เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเราเริ่มอย่างนั้นนะเราจะท้อครับ เพราะว่า หนึ่ง คือมันหนา สอง คือมันยาก สาม คือเราไม่ได้สนใจนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเริ่มอะไรแบบนั้นนะครับ หนังสือประเภทหนาๆ ยากๆ แต่เป็นหนังสือฮิตหนังสือ bestseller เนี่ยผมยังไม่แนะนำ ถ้าอยากอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เริ่มจากหนังสือที่เราชอบ เช่นสมมุติท่านทำงานแล้วท่านมีความสนใจเกี่ยวกับ digital marketing ก็แล้วกันนะ ผมแค่ยกตัวอย่างนะ ไม่ได้แปลว่าต้อง digital marketing ทุกท่านนะ อย่างเงี้ยท่านอ่านแล้วท่านรู้สึกว่าเอออินน่ะแล้วมันได้เอาไปใช้จริงอ่ะ ท่านจะอ่านสนุกครับ แล้วพอมันอ่านสนุกเนี่ยเราจะไม่มีความรู้สึกท้อว่าอุ้ยเมื่อไหร่มันจะจบสักทีอ่านหนังสือเนี่ยนะฮะถ้าถ้ามีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีแสดงว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยยังไม่เหมาะกับเรา โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้น หลายท่านอาจจะบอกว่าแต่ผมก็ไม่ได้มีอะไรชอบเป็นพิเศษ ผมก็แนะนำอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดไม่มีอะไรชอบเป็นพิเศษเรื่องหนังสือบางๆนะครับ หนังสือตัวหนังสือน้อยๆ หนังสือรูปเยอะๆก็ได้ นึกนึกถึงหนังสือเด็กแต่ผมไม่ได้ให้ท่านไปอ่านถึงขนาดเป็นหนังสือเด็กนะแต่ว่านึกถึงหนังสือเด็กหน้านึงมันมีอยู่บรรทัดเดียวเงี้ย แต่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับก็หยิบมาอ่านเหตุผลที่ผมอยากให้ท่านเริ่มต้นแบบนี้คือท่านจะอ่านแล้วท่านจะไม่ท้อครับ แล้วเวลาเราอ่านเสร็จปุ๊บถ้าท่านอ่านเล่มแรกจบเนี่ยท่านจะมีกำลังใจอ่านเล่มที่สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆ มันจะเกิดโมเมนตัมนะครับ อีกเทคนิคนึงที่ผมอยากจะแชร์ในการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษคือช่วงแรกๆนะครับ ถ้าท่านไม่ได้เป็นแบบ native speaker นะถ้าซึ่งผมเดาว่าท่านที่ถามมาคงคงไม่ใช่อยู่แล้วล่ะ เพราะถ้าเกิดใช่นั้นคงไม่มาถามเทคนิคการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษหรอก ผมแนะนำว่ามันจะต้องเจอศัพท์ที่ท่านแปลไม่ออก ผมก็เป็น ผมเคยพูดไปแล้วด้วยนะครับในพอดแคสต์นะครับว่า ข้ามมันไปเถอะครับ อย่าไปสนใจเราไม่จำเป็นต้องแปลให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ context หรือบริบทของย่อหน้านั้นเราเข้าใจพอแล้วครับ ถ้าท่านรู้สึกหงุดหงิดใจว่าแต่ฉันอยากรู้จดไว้ก่อนก็ได้ฮะ เอ่อผมอ่าน Kindle อย่างนี้อาจจะง่ายหน่อย เพราะว่า Kindle เนี่ยเวลาเราเจอศัพท์ที่มันยากเนี่ย เราเอาจะเอามือไปกดค้างที่ศัพท์ตัวนั้นเนี่ยมันจะขึ้น Dictionary ขึ้นมาให้เลย ถ้า Kindle จะง่ายหน่อย แต่ว่าถึงแม้มันจะง่ายแบบนั้นผมก็ไม่ค่อยทำนะ ผมยกเว้นไว้กรณีเดียวคือมันเป็นศัพท์ที่มันเป็น keyword อะคืออ่านไม่เข้าใจแล้วมันจะทำให้เรื่องย่อหน้านั้นไม่เข้าใจทั้งย่อหน้าเลย หรือเอ่อเดี๋ยวก็เจอคำนี้เดี๋ยวก็เจอคำนี้เดี๋ยวก็เจอคำนี้เออถ้ามันเจอคำแบบนั้นบ่อยๆ แล้วมันจำเป็นต้องทำความเข้าใจเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเปิดก็ได้นะครับ แต่อ่านคำนึงประโยคนึงเปิด dictionary ทีนึงเปิดอย่างเงี้ยเราจะอ่านไม่สนุกหรอกครับแล้วอ่านไม่จบด้วยนะ ที่เหลือมันมันไม่ใช่อะไรแล้วครับ มันคือการฝึกฝนอ่านเยอะๆมันจะอ่านได้เร็วเองนะครับ อ่านเยอะๆมันก็อ่านอ่านได้คล่องเองนะอย่างที่เรียนผมไม่ได้มีเทคนิคการอ่านเร็วอะไรมากมายนะครับ ท่านนี้เขียนมาเกี่ยวข้องกับการทำ คล้ายๆธุรกิจในการขายสินค้านะครับ แต่ว่าประเด็นท่านท่านไม่ได้ถามเรื่องการขายสินค้ามาโดยตรงหรอก ท่านกลัวแบบนี้ คืออผมเล่าให้ฟังคือผมผมอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดของท่านเต็มที่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่า เป็นประโยชน์กับท่านอื่นด้วย คือท่านมีความกังวลว่าถ้าเกิดท่านใช้ ไลน์อ่ะ สมมุติว่าอันผมยกตัวอย่างนะไลน์กลุ่มอย่างเงี้ยแล้วขายของ ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยอ่ะในหมู่บ้านผมอะผมเล่าให้ฟังก็ได้ในหมู่บ้านเนี่ยเวลาเราจะสั่งอาหารเนี่ยก็ใช้ไลน์กลุ่มแบบนี้แหละ แต่ท่านนี้เนี่ยท่านก็มีความกังวลว่า ไลน์กลุ่มอ่ะบางทีมันอาจจะส่งข้อความอะไรที่มันเป็นการสุ่มเสี่ยง กับเรื่องแบบ อะไรต่างๆนานาที่มันเป็น sensitive อะเอาง่ายๆนะเช่นเป็นเรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยซึ่ง บางทีมันมัน ท่านก็กลัวว่าท่านเป็นเจ้าของกลุ่มไงสมมุติเกิดแชร์ข่าว fake news ข่าวอะไรที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยนะแล้วมันจะเป็นปัญหา ทำยังไงดีนะครับ ผมเข้าใจความกังวลใจของท่านเนาะ ถ้าให้ผมแนะนำ ผมแนะนำ ไลน์ Official Account เพราะว่ารูปแบบของ ไลน์ Official Account เนี่ยมันคล้ายๆ ไลน์กลุ่มอะ ผมก็มีนะ ของ Nopadol's Story เนี่ยหลายๆคนก็ติดตามผมจาก ไลน์ Official Account เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ค่อยโปรโมทอะไรมากมายนั่นเอง ถ้าท่านลอง search ดูก็น่าจะเจอ ไลน์ Official Account แล้วก็ใส่ Nopadol's Story เข้าไปเนี่ย ข้อดีคืองี้ฮะ คือเวลาท่านส่งข้อความอ่ะ มันจะไปถึงคนที่ติดตามท่านทั้งหมดเลย มันเหมือนไลน์เลย มันเข้าไปตามไลน์เลย แต่เวลาเขาตอบท่านเนี่ย คนอื่นไม่เห็นนะครับ ข้อดีคือท่านไม่ต้องกลัวไอ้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 ประเภทที่บอกอะข้อความที่สุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเขาเขาส่งมา มันก็ส่งมาหาท่าน ท่านก็แค่ลบทิ้งหรือถ้าคนนี้ส่งมาดูท่านไม่ค่อยพอใจท่านก็บล็อกเขาเท่านั้นเองครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะ คนอื่นไม่เห็นนะครับ ข้อดีอีกอันนึงคือเวลามันเป็นแบบนี้เนี่ย ใครส่งอะไรมา สมมุติมีคนนึงอยากจะส่งดอกไม้มาทุกวันเนี่ย มันจะไม่กวนสมาชิกคนอื่นนะครับ แต่ข้อเสียหรือข้อจำกัดของ ไลน์ Official Account คือถ้าท่านมีคนจำนวนมากที่ follow ท่านเนี่ย limit มันมีนะครับ ถ้าท่านจะต้องส่งข้อความไปบ่อยๆเนี่ย เกิน limit มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ โอเค ท่านถัดไปนะครับ ท่านถามว่า ได้ติดตามฟังพอดแคสต์ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ได้ความรู้แรงบันดาลใจดีๆนะครับ อ้อไม่ได้ถามบอกว่าได้ทำเพจรีวิวหนังสือไปแล้ว และอยากจะเริ่มทำพอดแคสต์นะครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็แวะมาขอกำลังใจก็ถือโอกาสตอบท่านไปแล้วนะ ก็ที่เอามาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ก็ขอเป็นการให้กำลังใจแบบเป็นทางการออกผ่านพอดแคสต์อีกรอบนึง และสำหรับท่านอื่นๆที่ไม่ได้เขียนมา แต่ท่านกำลังจะเริ่มทำอะไรดีๆนะครับ ผมผมเชื่อว่าพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็นเพจไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย ท่านมีเจตนา ส่งต่อความรู้ท่านให้กับคนอื่นๆนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็จะจะบอกอีกนิดนึงว่าในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ถ้าท่านไม่ได้เป็น เซเลบริตี้เนาะคืออย่าเพิ่งไปหวังแล้วอย่าไปท้อซะก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะไม่ค่อยมีคนฟังเราหรอกนะพอดแคสต์ผมเนี่ยบางคนบอกอาจารย์มีคนฟังเมื่อกี้อาจารย์ทำ โอ เค อาร์ อาจารย์มีคนฟังตั้งเกือบ สี่หมื่น โอ้โหมันทำมานานน่ะแล้วทำทุกวันน่ะแล้วตอนนึงก็เกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอ่ะ เอ่อมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ใหม่ๆก็น้อยนะครับ และปัจจุบันนี้เอาเอาตรงๆเนี่ยผมก็พูดแบบโดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียฟอร์มเสียอะไรต่างๆ เพจของผมอ่ะบางโพสต์ก็ไม่มีคนอ่านก็มีนะครับ มีอยู่ แบบ น้อยอ่ะคือผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะ แต่ว่า มันน้อยอ่ะถามว่าเสียใจไหมเอาเอาแบบพูดแบบไม่อายก็รู้สึกเหมือนกันบางทีเรารู้สึกแบบแหมตั้งใจว่าแบบคอนเทนต์นี้มันน่าจะดีแต่ไม่มีคนอ่าน แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอยากจะให้กำลังใจท่านว่า สมมุตินะมันมีคนฟังพอดแคสต์เราสิบคน เฮ้ย มันก็มีสิบคนที่ได้อะไรดีๆจากสิ่งที่เราตั้งใจจะทำอ่ะ แล้วใครจะไปรู้ครับว่า สิ่งสิ่งที่เราให้ไปอ่ะมันอาจจะไปเปลี่ยนชีวิตเขา มันอาจจะทำให้ครอบครัวเขาดีขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นกำลังใจให้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปถ้าท่านทำสม่ำเสมอไม่ท้อซะก่อนเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะครับ โอเคนะครับ ท่าน อีกท่านหนึ่งเขียนมาว่าท่าน อยากเขียนบล็อกนะครับนะ แล้ว ท่านก็มีความกังวลอีกเหมือนกัน คือท่านก็เล่ามารายละเอียดอีกเยอะเลยนะว่า คิดว่าเป็นคนแรกที่เขียนทำนองนี้อะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็นเขียนเพราะอยากเขียนนะครับนะ คราวนี้ท่านท่านกลัวเรื่อง plagiarism อ่ะผมผมแปลให้ plagiarism เนี่ยคือการเอาข้อความหรือเอาคอนเทนต์ของคนอื่นมา copy อ่ะแล้วก็เอามาใส่เป็นของเรานะครับ คือ ผมบอกแบบนี้ ถ้าท่านไปเอาข้อความ copy แปะ สมมุติว่าคนอื่นเขียน แล้วท่านไป copy เขามาเลย แล้วมาแปะในเพจท่าน อันนี้ชัดเจน อันเนี้ยผิดแน่ๆนะครับนะผิดทั้งจริยธรรม ผิดทั้งกฎหมายเลยนะครับ ถ้าเขาจะเอาเรื่องเอาราวเนี่ยผิดแน่ๆนะ คราวนี้ท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ย แต่เราไม่ได้เอาข้อความเข้ามาแบบ ตรงๆนะอ่า แต่ท่านเห็นไอเดีย ท่านเห็นข้อความ สมมุติท่านไปอ่าน บทความอันนึงมา แล้วท่านรู้สึก get แล้วแล้วอยากจะนำเอาสิ่งนั้นมาเล่า สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ คือ ท่านเอามาเขียนของท่านได้ ใส่ความเป็นตัวตนของท่าน ใส่ความคิดเห็นของท่าน เสร็จแล้วเนี่ย อ้างอิงเขาสักนิดหนึ่ง นะทำแบบนี้ท่านไม่ไม่ได้เป็น plagiarism นะ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆนะครับ คือ plagiarism หรือไม่ plagiarism เนี่ย คือท่านใช้ effort ใส่เข้าไปมากน้อยแค่ไหนแหละ ถ้าท่าน copy มาแค่เปลี่ยนหัวเปลี่ยนท้ายอย่างเงี้ย มันก็ก๊อปครับ ยังไงก็ก๊อป แต่ถ้าท่านไปเอาไอเดียมา แล้วท่านมาใส่ความคิดเห็นของท่าน ท่านเขียนบทความทั้งบทความด้วยฝีมือท่านเอง แล้วมีการอ้างอิงเขาด้วยนะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อ้างอิงนะ อ้างอิงเขาด้วยเนี่ย ว่าเออเราได้ไอเดียมาจากบทความนี้ แต่เรามีความคิดเห็นแบบนี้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  มันน่าจะ work ใส่ประสบการณ์ตัวเองเข้าไป แต่เราเอาไอเดียมาจากบทความนี้นะ อย่างนี้ท่านไม่ต้องกลัว plagiarism นะครับ อันนี้คือการการการเป็นงานเขียนของเรา เราต่อยอดแล้วเราก็มีการอ้างอิงนะครับ รูปเหมือนกันเนาะ เอ่อ รูประวังอย่างยิ่ง ท่านไปเอารูปมาจากเพจอื่น แล้วมาแปะ อันนี้ผิด ลิขสิทธิ์แน่ๆ แต่ถ้าเกิดท่านถ่ายเอง อันนี้ไม่ผิด คราวนี้บางคนบอกว่า เอาแต่แต่เราถ่ายไม่ไหวอะเราจะเอารูปมา ท่านต้องไปหาตามเว็บไซต์ที่เขาให้ฟรีครับ นะ มันมีหลายเว็บไซต์เลยนะครับ ที่ search ไปก็ได้ครับนะ free image นะ ท่านจะเจอแล้วเขาก็จะพบว่าให้ฟรี หรือถ้าจะไปเอาจากเพจอื่นมาขออนุญาตเขาเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรได้จะดีมากนะ ก็ก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ ถัดไปนะครับท่านบอกว่าอยากให้ผมแนะนำหัวข้อเทคนิคการเรียนรู้ พัฒนาภาษาที่สอง เช่นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนหรืออื่นๆในวัยทำงานค่ะ ส่วนตัวตอบท่านไปแล้ว แต่ว่าก็ถือโอกาสว่าท่านอุตส่าห์ถามผมมา ตรงนี้นะฮะ ผมตอบท่านว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษานะครับ ตัวเองก็ไม่ได้แบบว่าเก่งขนาดที่จะไปบอกว่า เอ้ย ภาษาที่สอง ต้องเรียนแบบนั้นเรียนแบบนี้มานะ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมผมคิดว่าช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะคือ วิธีการเรียนรู้ภาษา อาจจะที่สองหรือที่สามก็ไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าไม่ใช่ภาษาไทยก็แล้วกัน ไม่ใช่ภาษาที่เราคุ้นเคยที่สุดเนี่ย คือเราต้องใช้มันบ่อยๆอ่ะนะ เอาอยากเรียนรู้เรื่องอะไรล่ะครับ อยากเรียนรู้เรื่องการฟัง ผมฟังภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเยอะมากเมื่อผมฟัง หนังสือ Audio Book เป็นภาษาอังกฤษครับ ใหม่ๆไม่รู้ตัวหรอกครับ ใหม่ๆก็ฟังออกไม่ออกออกไม่ออก แต่ว่าผมฟังเป็นร้อยๆเล่มเลยฮะ เอาล่ะ ท่านบอกว่าท่านยังไม่อยากซื้อ Audio Book โอ้ เดี๋ยวนี้มันมีคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษเยอะมากครับ เข้าไป YouTube ก็เหลือเฟือแล้ว ฟัง TED Talk ก็ได้อ่ะสั้นๆ สิบแปด นาที เป็นภาษาอังกฤษ ฟังมันบ่อยๆครับ ทักษะการฟังมันจะดีขึ้นนะ อยากเขียนภาษาอังกฤษได้เขียนมันบ่อยๆครับนะ มันอาจจะผิดผิดถูกถูกไม่เป็นไรครับ เขียนมันเข้าไปครับ เขียนเข้าไปฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น อยากอ่านภาษาอังกฤษเก่งๆ เมื่อกี้เล่าไปแล้ว อ่านมันเยอะๆครับนะ อยากพูดภาษาอังกฤษให้ได้ต้องพูดนะครับ คือถ้าไม่เคยพูดเลย นั่งเรียนแต่แกรมมามันก็ไม่ได้ ทักษะการพูด คือผมก็อาจจะที่บอกนะไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมาบอกทริคหรือเทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายได้นะ แต่ผม ถ้าจะถามผมนะว่าภาษาอังกฤษถ้าอยากจะพัฒนาภาษาจีน อยากจะพัฒนาภาษาญี่ปุ่น ภาษาไหนก็ตามเนี่ย ท่านต้องใช้มันเนี่ย อ่านอ่านอย่างเดียวท่องอย่างเดียวไม่ work หรอกต้องใช้นะ มีคนเคยบอกวันนั้นดูในหนังหรืออะไรสักที่มั้งที่เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ภาษาอิตาลีให้ดีที่สุดเนี่ย ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากไปอิตาลีอ่ะแต่นั้นมันก็เกินไปหมายถึงว่ามันมันไม่ใช่เคสที่เราจะทำได้นะ จริงๆ อยากรู้ภาษาจีนนี่ดีที่สุดคือไปอยู่จีน แล้วห้ามห้ามใช้ภาษาอื่นเลย คือไปอยู่คนจีนน่ะ ไปอยู่คนญี่ปุ่นแป๊บเดียวเราก็พูดญี่ปุ่นเป็นน่ะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับนะแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะทำ environment แบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ เราจะทิ้งครอบครัวไปได้ยังไงนั้นเข้าใจก็เลยพยายามต้องทำ environment ให้ท่านใช้ภาษาพวกนี้ให้เยอะที่สุดนะครับ โอเคนะ อีกท่านหนึ่งอ่านหนังสือ อ สร้างโอกาสเปลี่ยนกระดาษเป็นหนังสือจบนะครับ ก็บอกว่า ถ้าท่านเปลี่ยนจากนักอยากเขียนเป็นนักเขียนได้เมื่อไหร่จะมา แชร์ progress ให้อาจารย์ทราบนะครับ ก็ อีกครั้งหนึ่งฮะเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ท่านเป็นนักเขียนเร็วๆนะ คำถามสุดท้ายครับ ท่านบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ฟังพอดแคสต์แล้วมีแรงบันดาลใจสร้างพอดแคสต์ตัวเองนะครับ ท่านเป็นคุณหมอนะ ผมเนี่ยคุณหมอเนี่ยผมจะสนับสนุนเป็นพิเศษเลยเพราะว่าผมว่า premium content มากเลยเพราะว่า เรื่องสุขภาพเนาะ เราก็อยากจะทราบคนอื่นก็อยากจะทราบนะ คุณหมอเป็นจิตแพทย์แล้วกันขออนุญาตพูดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเฮ้ยโหผมว่ามันจะช่วยคนได้อีกเยอะเลย แต่คุณหมอกรุณาถามมาว่า อุปกรณ์ที่อาจารย์ใช้มีอะไรบ้างอ่า เพราะว่าคุณหมอบอกเคย ฟังคลิปแนะนำอุปกรณ์ work from home เลยสอบถามเพิ่มเติม กำลังจะบอกว่า work from home กับ อัดพอดแคสต์ในชุดเดียวกันหมดเลยฮะอ่ะผมเล่าให้ฟังครับ คอมพิวเตอร์ ผมใช้โน้ตบุ๊กธรรมดาไม่ได้ ไม่ได้แบบแบบโอ้โหสเปคเลอเลิศอะไรมากมายโน้ตบุ๊กราคา สองหมื่น กว่าบาทด้วย บอกยี่ห้อก็ได้นะครับ ถือโอกาสไม่ได้เป็นได้รับสปอนเซอร์ใดๆนะ แต่ใช้แล้วมันก็happy ดูระดับดีระดับหนึ่งเนี่ย Lenovo Yoga ห้าสามศูนย์ นะ แต่ท่านจะจะผมว่ายี่ห้อไหนก็ได้มั้ง มันคงไม่มีโน้ตบุ๊กประเภทที่ว่า เออ เครื่องไม่แรงพอที่จะอัดพอดแคสต์เนี่ยยังไม่เจอนะครับ อัดพอดแคสต์มันใช้โปรแกรมง่ายๆนะ อ่ะ โปรแกรมท่านถามเลย โปรแกรมที่ใช้ในการอัดเสียงที่ผมใช้นะครับ คือโปรแกรมที่เรียกว่า Audacity นะครับ A U D A C I T Y Audacity เป็นโปรแกรมที่ท่านสามารถจะดาวน์โหลดได้ฟรีจากเว็บของ Audacity โดยตรงเลยครับ search คำว่า Audacity อ่ะจะเจอนะครับ โหลดมาได้เลยเขาให้ใช้ฟรีนะครับ เออผมใช้ฟีเจอร์มันไม่ได้แบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมใช้แค่basic basic เท่านั้นเอง ไปเปิดดู YouTube ก็ได้ครับ เขาจะมีการสอนการใช้ที่มัน advance ขึ้นมานิดนึง เช่น noise reduction ทำยังไงอะไรเงี้ยอ่าผมอาจจะใช้แบบนั้นอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่า โอ้ยผมยังห่างไกลคำว่าเป็น sound engineer มากมายนะครับ แต่แต่เท่าที่ฟังพอดแคสต์ผมเองนะ ผมฟังของผมทุกตอนนะ ผมว่า ก็ชัดระดับหนึ่งแหละนะครับ ที่อัดเสียงผมใช้ไมโครโฟนยี่ห้อ Blue Yeti นะครับ ซื้อจาก Lazada โฆษณาอีกนะ Blue ที่แปลว่าภาษาที่แปลว่าสีฟ้าครับ Yeti ก็ Y E T I นะครับ search ดูนะครับ ท่านบอกว่าที่ถามมาเพราะชอบเสียงของอาจารย์มาก ๆ ฟังสบายดีใจนะครับ ดีใจมาก ๆ ด้วยอ่ะต้องบอกว่าอย่างนี้ คือเพราะผม struggle กับเรื่องของไอ้ชุด การทำเสียงพอดแคสต์มันตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าตอนแรกอย่างที่ที่เคยเล่าให้ท่านฟังนะว่า ผมก็เริ่มจากคอมพิวเตอร์ตัวเดียวไม่มีอะไรเลย แล้วก็กล้าอัดเนาะตอนนั้นคิดในใจว่าเอาความกล้ามาจากไหนก็ไม่รู้กล้าอัดแล้วโพสต์ไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะกว่าจะมาถึงจุดนี้ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลาย ๆ ท่านนะครับ จาก podcaster จากผู้ฟังจากหลาย ๆ คนที่กรุณาให้ความช่วยเหลือ เพราะนั้นถ้าผมมีอะไรที่จะช่วยเหลือท่านได้ก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับ โอเค สัปดาห์นี้อาจจะตอบคำถามยาวสักนิดนึง แต่ก็ดีใจและขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะ แล้วถ้าท่านใดมีข้อสงสัยมีคำถามอะไร ถ้าผมตอบได้จะมาตอบ ในสัปดาห์ละครั้งนะครับ วันอาทิตย์ทำมาเป็นปีๆละเกือบ สอง ปีแล้วด้วยนะ ตั้งแต่ episode แรก ๆ เลยแหละครับ ตอบคำถามวันอาทิตย์เนี่ยนะแต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.